สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมพามาเที่ยวทะเลนะครับ อยู่ชายหาดกำนันนะครับ เทศบาลตำบลภูมิเรียงนะครับ ทะเลไชยานะครับ นี่คือบรรยากาศยามค่ำๆนะครับ น้ำทะเลกำลังเริ่มขึ้นนะครับ ชายหาดกำนันนะครับอำเภอไชยานะครับ เป็นอยู่ในท้องที่ของ เทศบาลตำบลภูมิเรียงนะครับ เมื่อกี้ก็พาไปชมป่าโกงกางมาแล้วครับ ทีนี้มาสัมผัสคลื่นลมทะเลเลยโดยตรงเลยนะครับ น้ำทะเลกำลังเริ่มขึ้นมานะครับ บรรยากาศนะครับ นี่คือชายหาดกำนันนะครับ ยามเย็นๆนะครับ แบตเตอรี่ผมก็จะหมดนะครับ เอาเป็นว่าเก็บบรรยากาศเท่าที่เก็บได้นะครับ ให้ฝากกันนะครับ สำหรับการมา เหลืออีก 3%นะครับ แบตเตอรี่นะฮะ ดับก็คือดับเลยนะครับ เก็บบรรยากาศฝากกันนะครับ ลมทะเลเย็นๆนะครับ พัดโชยนะครับ ชมบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทั้งสองช่องเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับ น้ำทะเลอาจจะสีขุ่นนะครับ ไม่ใสเหมือนที่ชะอำนะครับ เนื่องจากว่าทรายเยอะนะครับ ก็หมุนมา 360 องศานะครับ ด้วยมือผมเองนะครับ นี่คือหาดกำนันนะครับอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทะเลไชยานะครับ เย็นสบายนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยพันล้าน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะฮะ สวัสดีครับ